ว่าคนอย่างกูดอกแก้ว กูไม่เคยแพ้ใคร
ดอกแก้ว อย่าทำแบบนี้ ส่งลูกฉันคืนมา
มึงหุบปากไอ้บางสิงชัง มึง แล้วก็มึง ไม่มีสิทธิ์เลือก มึงรู้จักกูน้อยเกินไปแล้ว กูดอกแก้วเกิดมา ไม่มีสิ่งไหนบนโลกใบนี้ ที่กูต้องการแล้วกูไม่ได้ ของของกู ก็คือของของกู และมันต้องเป็นของกูคนเดียว สัญญาเพียงแค่สามข้อ ถ้าพวกมึงให้กูได้
ฟังเอาไว้นะ จับกูไว้นะ
ลูกมึงรอด
ดูป้าแอมป้าแอมนั่งอมยิ้ม
ข้อที่หนึ่ง
สะใจ
มึง
มึงมึง
มาสุยา แล้วก็มึง ไอ้มังสิงชัย มึงทั้งสองคน ต้องเลิกกัน เอา อย่าเพิ่งตกใจ มันเป็นเพียงข้อแรก ข้อที่สอง ลูกของมึง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป กูดอกแก้วจะรับเลี้ยงเอง และสุดท้าย มันก็จะเป็นลูกของกู โดยที่มึง ไม่มีสิทธิ์ได้แตะลูกของมึงอีกต่อไป ข้อสุดท้าย ข้อนี้ง่ายมากๆเลย อีมาสวยใหญ่ มึงเข้ามาในที่ของกูมึงรู้ตัวไหม มึงเข้ามาได้ แต่มึงไม่มีวันออกไปได้อีกแล้ว กูจะสั่งทหารให้มึง อีมาโซยา ไปกักกันบริเวณ ไม่ต้องเห็นเดือนเห็นตะวัน และสุดท้าย คนที่มึงจะไม่ได้เห็นเลย ก็คือลูก และก็มังสินชัย สัญญาสามข้อ มึงให้กูได้ไหม กูถาม ว่าพวกมึง ให้กูได้ไหม
กูให้ไม่ได้
ให้ไม่ได้ ฉันยอมแล้ว
มาสุริยา
มัสวยา
มาสุริยา
จำใจจำยอมเพื่อรักษาลูกของเขาไว้ สุดคำห้ามใจครับท่านผู้ชม
มาสุริยา มาสุริยา